คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ข้าพงหลายจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของคนชอบธรรม ข้าพงหลายจะต้องเกรงใคร พระองค์ทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งด้วยพระวจนะอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และโดยการเจิมด้วยไฟจากพระองค์ ปากของข้าพงหลายได้ประกาศพระบารมีและเล่าถึงมหากิจของพระองค์ทุกๆวัน พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาดูแลและเลี้ยงดูข้าพงหลาย ทั้งทางร่างกายและทางจิตวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรู้และความเข้าใจ ซึ่งพระองค์ทรงสอนให้ข้าพงหลายได้เข้าถึงความจริงในพระวจนะของพระองค์ และโดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพงหลายจึงได้มีประสบการณ์กับการอัศจรรย์และฤทธิเดชของพระองค์ ซึ่งก่อให้เกิดเป็นคำพยานและคำขอบคุณพระองค์อยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า เล่ห์กลของบาปนั้นแยบยลจนเป็นเหตุให้ข้าพงหลายพลาดพลั้งอยู่บ่อยๆ ซึ่งทำให้เกิดเป็นใจที่ล่อลวง มุ่งชักนำทางความคิดของข้าพงหลาย ให้เกิดเป็นความโลภ อยากจะได้ อยากจะมี และอยากจะเป็น จนกระทั่งขาดการยับยั้งชั่งใจ โดยนำเงินของพระเจ้าและของประทานที่มีเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง ซึ่งทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอพระองค์ทรงคุ้มครองความคิดและจิตใจของข้าพงหลาย ให้รอดพ้นจากยุทธุบายของพญามารด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า สำหรับเรื่องข่าวประเสริฐนั้น ข้าพงหลายได้รับการแต่งตั้งจากพระองค์ ให้เป็นผู้ประกาศพระบารมีของพระองค์ เหตุเพราะการเล่าคำพยานของพระเยซูนั้น เป็นหัวใจของการเผยพระวจนะ และการเผยพระวจนะทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้น โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเจิมและทรงรับรองทุกๆคำที่ออกจากปากของพระองค์หลาย ให้ก่อด้วยสิทธิอำนาจและเต็มล้นด้วยฤทธิเดชของพระองค์ ขอให้เกิดเป็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ยกเสียงขึ้นอธิษฐานด้วยความเชื่อที่แรงกล้า ประกาศถึงพระนามของพระเยซู เพื่อขับไล่วิญญาณต่างๆที่ครอบงำชีวิตของผู้คน ทั้งวิญญาณการล่วงประเวณี วิญญาณความเจ็บป่วย และวิญญาณศาสนาเทียมเท็จที่ต่อต้านการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซู ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟของพระเจ้าเผาทำลายกิจการต่างๆของมารซาตาน ในชุมชนที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน